สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูอ่อมเนื้อเจ ไปดูกันเลยค่ะว่าอ่อมเนื้อเจใช้วัตถุดิบอะไรและทำยังไงค่ะ
เราก็นำบุกสาหร่ายของเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อนำไปคั่วแล้วมาทำลาบจ้าประโยชน์ของน้ำเต้า น้ำเต้าเป็นยาช่วยลดไข้ แก้ไอ บรรเทาการปวดศีรษะ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหาร น้ำเต้าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ชาวจีนและชาวอินเดียนำน้ำเต้ามาประกอบอาหาร สำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานค่ะประโยชน์ของตะไคร้ ลำต้นของตะไคร้นำมาใช้แก้ปวดจากการปวดข้อและฟกช้ำ แก้โรคทางเดินปัสสาวะ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ รวมถึงช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะคะ ตะไคร้ ประโยชน์ของพริกชี้ฟ้า ช่วยป้องกันโรคหวัด ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดกรดในกระเพาะ ช่วยป้องกันโลหิตจางค่ะประโยชน์ของผักกวางตุ้ง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะ ผักกวางตุ้งของเราประโยชน์ของผักชีลาว มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมาก ช่วยในการชะลอวัย ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยบำรุงปอด ช่วยกระตุ้นการหายใจ แก้หอบหืดด้วยค่ะ
ต้องเอาโปรตีนมาคั่วก่อนนะคะ คั่วพอให้โปรตีนเหลืองๆพอค่ะ อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
อ่อมไข่มดแดงเจค่ะ
อ่อมเนื้อค่ะ เสร็จแล้วก็มาคั่วปลาหมึกเจสาหร่ายกันต่อค่ะ
这次我真的睡着了。
ปลาหมึกสาหร่ายทะเล
เรานำพริกและตะไคร้โขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วนำมาคั่วให้หอมก่อนนะคะ
พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเต้า มะละกอ ต้มให้ผักที่สุกยากให้เขาสุกนิ่มนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะปรุงต่อ เราก็จะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ สองช้อน ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ ปรุงรส แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ โอ้หอมหอม หอมข้าวคั่วแล้วก็ปลาร้าขึ้นมาค่ะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ปลาหมึกกับเนื้อของเราค่ะ บ้านเราอยู่ใกล้ สนามบินนะคะ จะมีเสียงเครื่องบินประจำ พอน้ำเต้าเราสุกนิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ยอด ใส่ผักชีลาวค่ะ ตามด้วยใบแมงลักตบท้ายค่ะ อ่อมเนื้อ เสร็จเรียบร้อย ไปกินข้าวกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมเนื้อเจของเรา กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ตาแซ่บขนาดจ้า อู้ ร้อนจริงๆ
静静，我真的睡着了。
ข้าวเหนียวร้อนมากค่ะ อุ๊ย หนูลืมถ่ายรูป อ่อมเนื้อ อืม แซ่บ อ่อมเนื้อเจของเราอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลย แล้วก็อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
这次我真的睡着了。